วันนี้เป็นวันครู พระพุทธเจ้าตรัสคุณสมบัติครูที่ดีเอาไว้เจ็ดอย่างครูโค้ชต้องใช้เลยนะครับหนึ่งปิโย คือ มีความน่ารัก เราทำคลิปทำไลฟ์สดให้ออกมาในบรรยากาศของความน่ารักคือดูสบายตาสองคารุ น่าเคารพหนักแน่นน่าเชื่อถือครับ การที่จะเป็นครูเป็นโค้ชใน TikTok ใน YouTube ในอะไรก็ตามเนาะ ต้องน่าเคารพหนักแน่นเนาะ อ้าวสามภาวนีโยน่าเจริญใจ คือสะสมข้อมูลเอาไว้มากปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ความรู้เรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดเนาะอันนี้ภาวนีโย อย่างที่สี่วัจนกโมคืออดทนต่อถ้อยคำ เด็กอาจจะถามซ้ำถามอะไรบรรยายแล้วก็ต้องบรรยายอีกเนาะต้อง อดทนต่อถ้อยคำทั้งคำซักถามและคำวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งทำคลิปทั้งไลฟ์สดต้องเจอแน่นอนครับ ทำใจไว้เลยนี่ครูที่ดีนะครับต้องอดทนต่อถ้อยคำ อันดับห้าวัตตา รู้จักพูดให้ได้ผล พูดครั้งนี้ได้ผลน้อยพูดครั้งต่อไปจนได้ผลมากกว่านั้น ประเมินตัวเองแล้วก็พูดใหม่ต้องพร้อมจะพูดบ่อยๆนี่คือความเป็นครูครับ ไม่เหนื่อยที่จะพูด แต่ว่าพูดอย่างมีเป้าหมายเนาะเอออ่ะอันดับที่หกใช่ไหมอันดับที่หกกระถังคัมภีรัญจะกระถังกตา แถลงเรื่องล้ำลึกให้เข้าใจง่าย เราต้องแปลภาษาความล้ำลึกความยากให้เป็นความง่ายในคลิปในไลฟ์สดนะครับเอาเรื่องซึ้งๆมาพูดให้เข้าใจง่ายแล้วเราจะเป็นคนเก่งเลยครับ สุดท้ายครับโนจัตถาเนนิโยชเยไม่ชักนำในอาฐานะ คือไม่ชักนำลูกศิษย์ในทางเสื่อมเสีย คุณสมบัติของครู เห็นไหมครับเอามาใช้ได้ทั้งในการทำคลิปและก็ในการเป็นครูเป็นโค้ชนะครับ วันนี้ในบรรยากาศสบายๆเห็นไหมครับเออ วันครูครับปีนี้ปีสองห้าหกห้าคำขวัญวันครูก็คือพัฒนาครูพัฒนาเด็กเนาะ เออเรียนรู้สู่อนาคต นี่คำขวัญวันครู ก็เป็นคำขวัญดีๆทั้งนั้นเลยครับคำขวัญวันเด็กก็ยังดีเลยนะคำขวัญวันเด็กปีหกห้านี่ว่าไงครับ เขาก็มีว่า รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบสังคม ผมว่าคำขวัญวันเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่อยากจะทำได้มากกว่า แต่